JP16 Tarot Channel นะคะ คลิปนี้เป็นการไลฟ์สดนะคะ ใครจะมาเข้ารัก ข้างรักคุณ ชาวธาตุลมนะคะ ตุลกุมมิถุนนะคะ เราจะมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาข้างรักคุณนะคะ พลังงานนี้นะ เป็นการอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็ไม่กำหนดระยะเวลาเป็นแบบพลังงานเป็นแบบแรนดอมนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะ หวังว่าเสียงคงจะชัดเจนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ถ้าใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้ว เดี๋ยวหมอแจนขอดูพลังงานชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไม่พูดเรื่องธาตุแล้วนะคะ เราจะบอกว่าพลังงานของคุณนะคะ ขอไพ่พระพิฆเนศสามใบนะคะ ช่วงนี้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ที่ดูไลฟ์สดคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะ ขอคำแนะนำของไพ่ให้คุณนะคะ ชีวิตของคุณพลังงานของคุณเป็นแบบไหน คอเลสนะคะ เขาบอกว่าความอดทน การอดทนการมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็เปิดใจยอมรับบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์ที่อดที่คุณได้มุ่งมานะอุตสาหะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ชีวิตคนเนี่ยนะคะ ก็คือต้องต้องอดทนต้องภาคเพียรและสิ่งนี้นะคะ มันจะเปิดเปิดได้รับแสงสว่างจากชีวิตนะคะ กับชีวิตของคุณนะคะ พลังงานนี้เนี่ยเป็น energy เหมาะที่สำหรับคนที่เอ่อเขาเรียกว่าจะได้รับความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จนะ ได้รับชัยชนะ แล้วก็อดทนภาคเพียรกับการประพฤติปฏิบัตินะคะ เราก็จะได้รับความโชคดี ได้รับคำตอบ ได้รับปัญญา ได้รับภูมิปัญญาแห่งแสงสว่างนะคะ เพื่อนๆนะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ หมายถึงว่าถ้าคุณลงทุนลงแรงได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไป เช่นงานคุณก็ทำสิ่งนี้อยู่นะคะ ด้วยความขยันภาคเพียรอุตสาหะด้วยความอดทนนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์มาให้คุณนะคะ เป็นความสำเร็จนะคะ บางคนนะคะ คุณกำลังจะได้คำตอบ สมมุติว่าช่วงนี้เป็นสถานการณ์ชีวิตของคุณที่มันรู้สึกอึดอัด ไม่ได้รับคำตอบ หรือว่าเราต้องอดทนกับการดำเนินชีวิตเนี่ย บอกว่านะสิ่งนี้มันจะผ่านพ้นไปได้ จังหวะชีวิตที่ดีนะคะ ที่ราบรื่นเนี่ย มันกำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ แสงสว่าง หรือปัญหาต่างๆที่เราเนี่ยอดทนรอคอยหรือการดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ เพื่อนๆนะ เป็น energy สิ่งนี้ เขาบอกว่าพลังงานนะคะ ใต้สำรับเขาบอกว่าสิ่งที่ซ่อนไว้เนี่ยนะคะ ให้เรายอมรับนะ acceptance เนี่ยคือการยอมรับกับสิ่งที่เราทำ เช่นสมมุติว่าณช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนที่อยากจะออกกำลังกายนะ ลดน้ำหนักนะ เขาบอกว่าเราอดทนเพียงพอไหม เพราะว่าเราเนี่ยนะทานอาหารหรือว่ากินมาเยอะเกินขนาดนะคะทำให้พุงเราใหญ่เนี่ยเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นทำไมเราถึงอ้วนเรากินเยอะแต่ถ้าเราที่เราจะลดน้ำหนักใช่ไหมคะมันก็คงจะต้องใช้ความอดทนหรือไม่ได้ใช้ระยะเวลาแค่เล็กน้อยหรือนิดหน่อยมันจะทำให้เราไหมคะเนี่ยพุงยุบลงเราก็ต้องมีความอดทนระเบียบวินัยในการประพฤติปฏิบัติในการทานอาหารไม่ทานตอนกลางคืนไม่ทานจุกจิกเราต้องยอมรับในสิ่งที่มันเป็นถูกไหมคะไม่ใช่ว่าเราโอ้ยกินมาทั้งชีวิตจนเราอ้วนและเราจะลดน้ำหนักภายในชั่วข้ามคืนเราไม่ต้องอดทนเราอยากทำอะไรง่ายๆมันเป็นไปไม่ได้คือให้เรายอมรับ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อนๆว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละค่ะน่าจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าใครที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณนะ ใครจะเข้ามาคลั่งรักคุณ ดูไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้นะคะไร้กาลเวลานะไม่ว่าคุณจะเข้ามาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณนะคะ มาดูซิพลังงานนะ คนที่กำลังจะเข้ามาหรือเขามองคุณอย่างไรในสถานการณ์อะไรที่คุณควรรู้ควรทราบนะคะ มีใครจะมาคลั่งรักเราไหมส่วนพลังงานคนที่เข้ามาส่องนะคะอาจจะเป็น ชาวธาตุไฟชาวธาตุน้ำชาวธาตุดินนะคะที่มาส่งมาส่องชาวธาตุลมนะพลังงานสามารถสลับกันได้คุณก็ไปสลับเอาเองนะคะเพื่อนๆนะเอาละค่ะ ส่วนใครที่อยากได้คำตอบในรายละเอียดการดำเนินชีวิตในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะถ้าข้อความข่าวสารนี้มันสะท้อนตรงกับใจคุณและคุณเป็นคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ครั้งแรกนะคะก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยหรืออยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ รบกวนอ่านรายละเอียดราคานะคะมีบอกให้ครบถ้วนก่อนนะถึงจะแอดไลน์ ไอ ดี มาและเราอะมั่นใจว่าวันนั้นที่แอดไลน์มาแล้วทักหมอแจนมานะพอเราให้บัญชีแล้วคุณพร้อมโอนทันทีนะคะนะ เอาละค่ะนะ พลังงานไพ่นะคะ Ace of Swords นะ พลังงานนะคะอันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นคนที่ชัดเจนนะคะคนที่มีสติปัญญาชาญฉลาดเป็นคนที่จริงจังชัดเจนนะ Eight of Swords อันนี้อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลมก็ได้ตุลกุมมิถุนก็ได้ มีพลังงาน The Moon นะคะราศีมีนลัคนามีนขึ้นมานะ The Moon เนี่ยจริงๆคนนี้นะคะมีความเซนซิทีฟอ่อนไหวบุคลิกภายนอกเขาอาจจะเป็นคนตรงๆนะคะชัดเจนในตัวตนของตนเองมีสติปัญญาและต่อสู้อะไรมาด้วยตัวของเขาเองด้วยลำแข้งของเขาเองนะคะไม่ได้เกิดมาพ่อแม่รวยนะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามาสนใจหรือคลั่งรักคุณ เขาอาจจะมีพลังงาน energy ธาตุลมและก็ธาตุน้ำก็ได้นะคะเช่นมีความกลัวมีความกังวลหวั่นไหวหรือหวาดระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเช่นไม่กล้าเข้ามาบอกรักคุณอาจจะแอบนะแอบชอบคุณอยู่นะไม่กล้าบอกเพราะทำไมคะถ้าเขาชัดเจนจริงจังเนี่ยเขาก็ หวั่นไหวว่าเอ้ยคุณจะชอบเขาหรือเปล่านะคะมันอาจจะเป็นคนที่แอบมองแอบดูคุณอยู่แล้วก็ได้นะพลังงานเก้าถ้วยนะคะคนคนนี้เขาอะมีความสุขหรือเป็นคนโสดนะคะอยู่ได้ด้วยตนเองอยู่แล้วนะคะมีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์มีเงินทองเข้าของเงินทองอะไรเงี้ยโสดโดยมีความสุขอยู่แล้วนะคะพลังงานเก้าถ้วยเขาเป็นคนที่ มีเสน่ห์มากๆนะคะเอาง่ายๆแหละคนคนนี้เป็นคนที่ มีคนชอบเยอะแยะมากมายเขาอาจจะไม่ได้ชอบใครก็ได้เขาก็เลยอาจจะชอบคุณนะคะอาจจะแอบชอบคุณหรือคลั่งรักคุณก็ได้นะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะคลิปนี้ <coughs> ทุกเพศสภาพคุณชมได้หมดโอเค you know นะคะไม่ต้องระบุว่าหญิงชายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเพราะส่วนใหญ่คนที่ชมคลิปจะเป็นผู้หญิงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้ชายมีส่วนน้อยและส่วนใหญ่เราก็ต้องพูดถึงผู้หญิงถูกไหมคะถ้าคุณเป็นผู้ชายให้ไปสลับพลังงานเอาเองนะคะเวลาที่หมอแจนบอกว่าเออฝั่งนี้คุณก็คือตัวคุณไม่ว่าหญิงหรือชายถ้าฝั่งนี้เขาก็คือเขาคนของคุณโอเคนะคะแต่คลิปนี้เราจะไม่ได้เปิดแยกสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ <coughs> ขออภัยนะ เพราะว่าหากมันเป็นคลิปไลฟ์สดนะคุณต้องได้ยินเสียงไอเสียงกระแอมอะไรของหมอแจนบ้างแหละเนาะ <coughs> เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะ <coughs> เขาบอกว่า <coughs> คนคนนี้นะ เขาอะรอคอยที่จะบอกรักหรือสารภาพรักกับคุณ นะเขาอยู่ตรงนี้แหละเขารอคอยที่จะบอกรักคุณนะคะ แปลว่าคนนี้นะอยากคาดหวังนะเขาคาดหวังว่าถ้าเขาจริงจังชัดเจนเนี่ยนะ เขาอะจะต้องได้รับคำตอบว่าโอเคหรือ yes แค่นั้นไงคะแต่ณตอนนี้มันมีความกลัวในใจขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขามีความหวั่นไหวอะนะคะเขามีความหวั่นไหวถึงแม้บุคลิกภายนอกเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนมั่นใจในตัวเองเป็นคนฉลาดนะคะแต่เขาก็อาจจะคิดว่าถ้าเขา บอกชอบคุณไปหรือบอกรักคุณไปแล้วเขาอะนะคะจะจะมีความสุขกว่าตัวเขาที่อยู่คนเดียวอืมนะคะมันเป็นคนโสดหรือคนที่เป็นม่ายที่อยู่คนเดียวอย่างมีความสุขแล้วนะคะทีนี้คนคนนี้ก็เลยกลัวว่า <coughs> ถ้ามีแฟนเฮ้ยมันจะดีกว่าที่ฉันอยู่คนเดียวจริงเหรอวะมีความหวั่นไหวขึ้นมาหรือมีความกลัวที่ไม่กล้าทำงานในความสัมพันธ์หรือจะจริงจังชัดเจนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแสดงว่าเขาอาจจะคิดว่าเวลาที่มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าตัวเขาเองคนเดียวเนี่ยมีอีกคุณอีกคนหนึ่งนะคะมีคนสองคนน่ะมันจะเป็นความสุขที่แท้จริงมันจะสมหวังหรือเปล่ามันจะเป็นความสมความปรารถนาหรือเปล่านะคะกินอยู่หลับนอนอะไรของเขาเองที่เขามีทุกวันนี้เออเขาก็มีความสุขนะมันก็อยู่ได้อะมันก็มีความสุขดีมันเป็นไลฟ์สไตล์ที่แบบไม่ได้คาดหวังที่จะมีความรักหรือมีแฟน นะคะเนี่ยสิ่งเนี้ย แต่คนนี้รักคุณนะคะน่าจะรักนานมากแล้วด้วย มีพลังงานราศีกรกฎลัคนากรกฎเข้ามานะคะ ตรงนี้นะ อาจจะต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างภาษาได้ คนในเครื่องแบบก็ได้ด้วย เครื่องแบบยูนิฟอร์มอะไรก็ได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ เขาบอกว่าคนนี้นะคะเขาอะอดทนกับความสัมพันธ์นี้อาจจะมีระยะทางเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สองก็คือเขายังไม่แสดงออกความรู้สึก หรือคุณก็อาจจะไม่ได้แสดงความรู้สึกก็ได้ แต่หมอเชื่อว่ามันเป็น energy ที่คนนี้นะคะ พยายามตัดใจหรือพยายาม move on หรืออยู่ห่างไกลกับคุณ ห่างไกลกับคุณคือเขาพยายามเดินหน้าไปในความสัมพันธ์ด้วยความกลัวของเขาเองที่ไม่ได้กล้าตัดสินใจมาชัดเจนหรือมาพูดหรือมาบอก อืมมันเป็นความสัมพันธ์นี้คนนี้ที่แอบคลั่งรักคุณอยู่นะคะ เขาพยายามจะ move on หรือใช้ชีวิตตัวของเขาเองเนี่ยไปข้างหน้าพรุ่งนี้อ่ะวันนี้ใช้ชีวิตมีความสุขของเขาเองนั่นแหละ แต่เขาก็รักหรือคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่พรุ่งนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ชีวิตของเขาเอง แต่ความคาดหวังของเขาก็คิดว่าในความที่ไม่ยังเอ่อยังไม่ได้บอกความรู้สึกหรือบอกความรักเนี่ยนะคะ ให้ให้คุณรู้เนี่ยให้คุณรับรู้เนี่ยนะคะ ทีนี้เขาก็คาดหวังว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหมที่คุณกับเขาเนี่ยจะเดินไปด้วยกัน แสดงว่าคนนี้เขาจะต้องอดทนอย่างมากๆ ด้วยความกลัวหรืออะไรบางอย่างนะคะ ด้วยความอดทนว่าเขาอาจจะอดทนไม่ไหว เช่น เขาเป็นคนที่มีความสุขอยู่แล้วด้วยตนเอง แล้วถ้าเขาจะมีแฟนมันจะเป็นความทุกข์เปล่าวะ มันต้องเดินทางไหม มันอยู่ไกล และมันต้องทำอะไรหลายอย่างที่แบบอืมมันเป็นสิ่งที่เขาอะก็ลังเลใจเห็นไหมคะ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจในตัวเอง คุณคิดดูดิ คนที่เป็นเก้าถ้วยแล้วอะถ้าเขาจะมีแฟนน่ะ มันต้องได้สิบถ้วยนะคะ ถ้าเขากลัวว่าความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจน และเขาก็รู้สึกว่า หรือว่าความรักที่เขากำลังมีเนี่ย มันเยอะท่วมท้นจนเกินไป และถ้าฝั่งนั้นน่ะไม่ได้ให้กลับมาล่ะ เขาจะได้อะไร ถูกไหมคะ สิ่งที่เขาคิดและคาดหวัง แปลว่าคนนี้คาดหวังกับคุณเยอะ ถ้าคุณไม่ได้ให้ไป แปลว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็จะไม่พูดหรือไม่บอก แสดงว่าคนนี้ต้องมองแล้วว่าคุณนะคะ อาจจะไม่ได้ให้เท่าที่เขาต้องการ แน่นอน เพราะว่าการให้เนี่ยมันเหมือนคนนี้มาเป็นร้อยเลยนะคะ สิ่งที่เก็บไว้ในใจว่าเออชอบคุณมาก รักคุณมาก แล้วก็อ่อนไหว เซนซิทีฟ หวั่นไหว และเขาน่าจะเป็นคนที่คิดเยอะ เพราะมี energy ธาตุน้ำอยู่ตรงนี้ถึงสองใบ มีนกับกรกฎเนี่ย ถ้าใครได้คบคนที่เป็นราศีสองราศีนี้นะคะ รวมทั้งพิจิกด้วย หรือดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่พวกธาตุน้ำเนี่ย จะเซนซิทีฟนะคะ บอกบอกเลย และถ้าเขาคนนี้เคยผิดหวังความรักเสียใจมานะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่จะ success ได้ยาก นอกจากเราอ่ะจะต้องเรียนรู้ทางจิตวิญญาณของเราเยอะมากๆเลยอะนะคะ ไม่หวั่นระแวงไม่หวั่นไหวหรือไม่ได้คาดหวังอะไร หรือมีความสุขอยู่กับตนเอง พวกนี้จะมีความสัมพันธ์อีกครั้งจริงๆที่เป็นครั้งใหญ่ๆในชีวิตอ่ะค่อนข้างยากมาก เพราะว่าเขาจะหวาดระแวงหวั่นไหววิตกกังวลและกลัว และคุณคิดดูสิ เห็นไหมคะ มันจะทำให้เขาอ่ะเป็นเป็นประสาทหรือเป็นไบโพล่าเขาก็เลยไม่กล้าเริ่มความสัมพันธ์ที่จะจริงจัง เขาก็เลยถอยออกไป มันเหมือนว่าคนที่รู้จักกันแล้วในวงสังคมนะคะ หมอจะไม่ detail ในรายละเอียดแล้วกันว่ามันเป็นใครนะคะ อืม แต่หมอว่าคนนี้อยู่ห่างคุณนะคะ พลังงาน Strength มีราศีสิงห์นะคะลัคนาสิงห์เห็นไหมคะ คนนี้พลังงานบอกว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง แปลว่าเขาเป็นคนตรง เป็นคนชัดเจนและพูดตรง และมีสติปัญญา เป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้หญิง strong แล้วอะนะคะนึกออกไหมแสดงว่าเขาก็อดทนกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะอดทนกับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขของเขาได้ The Moon เนี่ยสิ่งที่กลัวสิ่งที่ซ่อนไว้ เพราะว่าเขากลัวว่าสิบดาบนะคะเขากลัวต้องเสียใจ กลัวต้องไม่มีความสุข กลัวต้องเหนื่อย หรือความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่ม คนคนหนึ่งที่กำลังกลัวกับสถานการณ์ที่เคยเจ็บปวดเสียใจหรือผิดหวังอะอย่างเช่นเขาคาดหวังว่าความสัมพันธ์ที่ทางไกลหรือความสัมพันธ์อะไรก็แต่เขาคาดหวังอยากได้หนึ่งร้อยแต่เขาไม่ได้ เขาก็จะไม่ทำสิ่งนั้น เพราะคนคนนี้จะใช้เหตุและผล คือเหมือนว่าเขากำลังจะให้เกียรติตัวเขาเองนะคะอันนี้เราจะพูดในมุมของผู้หญิงที่จะคบกับผู้ชายสักคนหนึ่งนะเพื่อนๆนึกออกไหมคะเขาอยู่ได้ด้วยตนเอง เขาเสิร์ฟตนเองอย่างมีความสุขนะคะ และเขาก็คิดว่าเขาเข้มแข็ง เข้มแข็งแข็งแกร่งทั้งกายทั้งใจ ถ้าเขาจะเอาผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามา เขาคาดหวังว่าเขาจะมีความสุขที่มากกว่านี้ ถ้ามันไม่ได้ และเขาเทียบเคียงแล้วว่ามันน่าจะไม่ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่าถอยออกไปดีกว่า จะเหมาะกว่าอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งเนี้ยที่ไพ่สะท้อนขึ้นมานะคะ หมอไม่รู้นะว่ามันเป็นของใครนะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเคยพูดคุยกันแล้วในระดับที่เป็นแบบยังรู้จักกันผิวเผิน ได้เคยพูดคุยกันแล้ว แต่อาจจะไม่ได้จีบนะ Page of Swords เนี่ย มันเป็นความท้าทายที่เขารู้สึกว่าโอเค เขาทำความรู้จักแค่ผิวเผิน และคนนี้น่าจะรู้จักคุณไม่ได้นาน แล้วก็หายไปนะคะเพื่อนๆเนี่ย Page of Swords เนี่ย มันเป็น energy ของเปิดโอกาสพูดคุยนิดหน่อย และเขาก็มาตกผลึกความคิดของเขาเอง และเขาก็ไม่ไปต่อหรอกในความสัมพันธ์นี้ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าคุณจะเคยเห็นใครบางคนที่คุยกับคุณแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไป หรือว่า เอ๊ะ เขาก็เหมือนรักเราดีนะ แต่ทำไมเขาถอยออกไปวะ เพราะอะไรเนี่ย energy นี้แหละ มันจะสะท้อนอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้มันสะท้อนคนของคุณมา และมันสะท้อนตัวคุณด้วยนะคะเพื่อนๆ เคยเป็นสิ่งนี้หรือเปล่านะ พลังงานเนี่ยนะ Queen of Cup หมอเชื่อว่าเนี่ยนะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีการพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วคุณและเขาได้ห่างกันออกไป บางทีคนเนี้ยนะนะเหมือนกำลังเหงาหรือเศร้าหรือเฝ้ารอคอยว่าเออคนเนี้ยนะคะจะนึกถึงเขาไหมคิดถึงเขาไหมหรืออะไรเงี้ยเป็นในเชิงเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานมากกว่า เพราะว่าคนนี้นะคะ ถึงยังไงเหมือนว่าเขามีความรู้สึก แต่เขาคิดว่าความสัมพันธ์ที่จริงจังอ่ะ มันจะทำให้เขาเหนื่อย มันทำให้เขาเศร้าหรือเสียใจ เขารู้สึกว่าคงจะรับสถานการณ์นั้นไม่ได้ แปลว่าคนนี้ เห็นไหมคะ สิบดาบมันอยู่ตรงนี้ เคยเจอสิ่งที่โดนหลอกลวง The Moon สิบดาบเนี่ย แล้วก็ห้าถ้วย เห็นไหมคะ เวลาที่เขารักใครแล้วเขาใจเขาจะอ่อนแอ และยิ่งด้วยถ้าเป็นราศีกรกฎ และถ้าเป็นดาวจันทร์หรือดาวศุกร์อยู่มีนเนี่ย โอ้โห จบไปเลยค่ะ นะคะ เราจะคบยาก และเขาจะ เขาจะคิดเยอะ สตะอะไรหลายอย่างนะคะ เป็นคนคิดเยอะ และภาพลบ และภาพลบเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ในใจที่เขาเคยเจ็บปวดเสียใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่ มันทำให้เขาไม่กล้ามาบอกรักคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่จะเริ่มความสัมพันธ์ไปได้ แต่ทีนี้คุณบอกว่าโอเค ถ้าเขา ถ้าคุณเคยคุยกับเขาแล้ว คุณจะกระโจนใส่เขาได้ไหมล่ะ จะจีบเขาเองอย่างเงี้ย เป็นฝ่ายแบบลุกเขาได้ไหม เขาก็ถอยเหมือนกัน เพราะเขากลัว ถูกไหมคะ เพราะเขายังเคยเจ็บปวดเสียใจ เพราะหมอถึงบอกว่าตอนนี้ถ้าใครที่ยังไม่ทำงาน จิตวิญญาณของเราเองที่แบบว่าปลดปล่อยคนในอดีตที่เคยทำเราเจ็บปวดที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราที่เราไม่รู้ว่า ใน subconscious ของเราที่มันลึกมากๆอ่ะ บางคนนอนแล้วนอนหลับยังฝันถึงใครบางคนที่เราเกลียดแล้วเราตื่นมาเราจะโมโห นะ ไม่ว่าเป็นแฟนเก่าหรือ อ่า ความเจ็บปวดในวัยเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราอะนะยังไม่ลืมนะคะ ถ้าเราทำงานตรงนี้ไม่สำเร็จนะ เหมือนว่าเราอะจิตวิญญาณเราไม่ได้โตขึ้นไม่ได้ยอมรับสถานการณ์ว่าเฮ้ย มันสิ่งนั้นมันผ่านไปนานแล้ว จิตวิญญาณเราไม่ได้โต เพราะมันเหมือนว่าเราดึงพลังงานที่เคยโดนตรงนั้นมาอยู่ณวันนี้ ซึ่งมันผ่านไปกี่ปีไม่ได้สำคัญนะคะ แต่สำคัญว่าเราไม่ได้ปิดจบแผลพวกนั้น เราก็ไม่กล้าที่จะมีความรักครั้งใหม่และเริ่มความสัมพันธ์ที่ดีที่จริงจัง เพราะทุกวันนี้สังเกตได้เลย พวกเราอ่ะจะ เอ่อ จะไม่เคยปิดจบในความสัมพันธ์อะไรพวกนั้น ชอบหนีหายไป คนที่เราคุยหนีหายไปเงียบไป กลัวใจตัวเองจะรักอีกคนหนึ่งมาก ก็เลยทำเป็นไม่สนใจไม่ชัดเจน คุณสังเกตสิ คนชอบเป็นเนี่ย ตอนเนี้ย energy พลังงาน เพราะเขาไม่เรียนรู้ที่จะยอมรับว่า ยอมรับใจตัวเองว่าตัวเองอะรักต้องการความรักและกลัวตัวเองผิดหวัง <coughs> เพราะเคยผิดหวังโดนทอดทิ้ง กลัวไม่สมหวังนะ กลัวไม่ success ในความสัมพันธ์ เพราะคนเราไม่ได้เรียนรู้ของการสมดุลหรือเขาเรียกว่า การคาดหวังมากเกินไป ชอบความสมบูรณ์แบบ perfect เหมือนที่เราดูภาพหลอกลวงหรือ energy ที่เราดูเหมือนเราดูภาพยนตร์ถูกไหมคะ มันจะมีการตัดต่อมุมฉากพระเอกนางเอกหรือเสียงคำพูดเนี่ยมันจะดู real เฮ้ยฟังแล้วดู smooth แต่เวลาที่ทำ YouTube หรือไลฟ์สดนะคะ มันจะมีเสียงไอเสียงกระแอไม่มีการตัดต่อ อันนี้คือของจริงเขาเรียกว่า real ค่ะ การแปลไพ่ที่แท้จริง real ค่ะ ไม่ได้มีการตัดต่อให้มันดูสวยงามวิลัสมาลานะคะ คือภาพความเป็นจริงนะคะ ที่เราจะต้องยอมรับในธรรมชาติทุกวันนี้ ถ้าเรายอมรับความเป็นจริง เราก็จะอัปเกรดใจเราไปอยู่ ห้าดี คือเราไม่คาดหวังกับใคร ความสัมพันธ์จะไปไม่ได้ ฉันจะยอมรับว่าวันนี้ใครจะอยู่กับฉัน ฉันก็ยินดี ใครจะจากไป ฉันก็จะไม่ตาย จะไม่ได้ทุกข์เศร้าเสียใจ ฉันจะไม่ได้กลัวอะไรทั้งหมดนะคะ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข เราก็จะไม่โดดเดี่ยวแม้แต่ เราจะโสดเราก็มีความสุข เพราะคนนี้โสดเขามีความสุขมากๆ มันเป็นเก้าถ้วยแล้วอะเห็นไหมคะเขาทำอะไรก็ได้เงินก็มีอะไรก็สบายหมดแล้ว เขาเป็นคนชัดเจนในตัวเองแล้วก็เข้มแข็งและก็แข็งแกร่ง นะคะ อันเนี้ยนะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะที่ฟังคลิปนี้ทุกเพศสภาพได้หมดคนที่คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคุยในระยะหนึ่งแล้วนะคะแต่คนนี้ถอยออกจากคุณไปแล้วนะชาวธาตุอุมมิถุนตุลกุมถ้าคุณหมอพูดสิ่งนี้คุณน่าจะเก็ตว่าสิ่งนี้คืออะไรนะคะพลังงานหกไม้เท้านะและหมอเชื่อว่า <coughs> คนคนนี้ที่แอบรักหรือแอบคลั่งรักคุณเนี่ยตอนนี้เขายังรักคุณอยู่แต่เขาคงคิดว่าเขาอะมีความสุขดีอยู่แล้วนะคะถึงแม้จะไม่ได้คุณเป็นแฟนนะ นะคะและเขาก็คิดว่าเขาสามารถ เอาชนะนะเอาชนะใจเอาชนะใจตัวของเขาเองได้เพราะเขาเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง คิดว่าเขาอาจจะ move on จากความรู้สึกนี้แล้วเดินไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยได้ แต่มันก็มีอีกพลังงานหนึ่งนะว่า คุณและคนคนนี้นะคะในอนาคตไกลๆในไกลๆอ่ะไกลๆนะคะหมอไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนที่เดี๋ยวฟังคลิปนี้แล้วรู้นะเป็นธาตุลมอ่ะไม่รู้ว่าผู้ชายผู้หญิงอะไรก็แล้วแต่แหละ นะที่จะช่วยกันทำงานในความสัมพันธ์ในความที่แตกต่างในความกลัวเนี่ยในความอดทนในความเหินห่างอะไรเนี่ยถ้าเรารู้เราเข้าใจแล้วฟังคลิปนี้คุณสองคนน่ะก็จะสามารถ เอาชนะอุปสรรคปัญหาในความกลัวของคุณทั้งคู่ แต่มันเป็นหมายถึงว่าเราต้องอัปเกรด ความเจ็บปวดของเราไปหมดแล้วความไว้วางใจมันก็จะมาถูกไหมคะ สู้อ่ะสู้กับความรู้สึกของตัวเอง อาจจะสะท้อนมาที่คุณก็ได้อาจจะสะท้อนคนของคุณก็ได้และก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมัน success สำเร็จได้ แต่อย่าลืมว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหนถูกไหมคะเราถึงบอกว่าวันนี้ให้เราอยู่ตัวเราเองด้วย มีความสุขอยู่กับตนเองนะคะไม่ต้องเสียใจมากว่าใครจะจากไปหรือใครจะเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราอ่ะจะไม่ทำร้ายใคร นะคะการที่เราเป็นคนดีคือเราอ่ะไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ทำร้ายคนอื่นหรือคบใครหลายคนแล้วก็นะให้ความหวังทุกคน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 หรืออะไรแบบนั้นอันนั้นอ่ะหรือเอาผลประโยชน์หลอกลวงอันนั้นอ่ะคือคนไม่ดีนะคะอืมนะโอเคนะน่าจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะถ้าเกิดว่าข้อความเหล่านี้มันสะท้อนต่อคุณเนี่ยนะคะมันโดนใจหรืออะไรหรืออยากจะปรึกษาส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี ดูดวงส่วนตัวนะคะเพื่อนๆคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ